มันบอกว่า สิ่งแรก skin แรก ที่คุณซื้อในเกม Riot คืออะไร ใน LoL คืออะไร กูแบบ ไอ้เชี่ยกูจะจำได้ไหมเนี่ยไอสัตว์กูแบบ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันแม่งก็เกิดขึ้นเว้ย สิ่งที่แม่งผมไม่เคยเจอ ซัพพอร์ตของที่ไหนบนโลกแม่งเป็นแบบนี้เลยนะเว้ย พอผมกด กลับมาหน้านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมจะมาบอกเลยนะครับว่า ซัพพอร์ตของทาง Riot นี่แม่งคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมแม่งสุดๆจริงๆนะครับผมด้านอะไรนี่เดี๋ยว คอยดูไปนะครับผมถึงกลางคลิปท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะโอเคไหม แต่ว่าผมบอกก่อนเลยนะครับว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากผมล้วนๆนะครับผมมันเกิดขึ้นจากผมคนเดียวมันเป็นความผิดของผมเองนะครับผมแล้วก็ จำนะครับจำเลยอ่ะ ผมโดนโทรจัน นะครับผมโดนโทรจันเข้าไป ก็คือว่า สารภาพตามตรงเลยนะผมไม่อยาก หลอกคนดูหนำซ้ำผมไม่อยากหลอกตัวเองนะโอเคไหม ปกติเนี่ยพอเราโตมาเนี่ยเราก็ไม่ โหลดเถื่อนหรือว่าอะไรเถื่อนแล้วนะครับผมนึกออกไหมพอโตขึ้นมันก็รู้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ผมไปโหลดเถื่อนมานะครับผมสารภาพเลยนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ คือแบบ ปกติผมใช้แท้นะผมพูดเลยผมใช้แท้มาตลอดนะครับที่ทำช่องนี้มาผมใช้แท้มาตลอดนะครับผมแต่ว่าผม ไอ้ที่มันไม่ไหวแล้ววะนึกออกไหมผมเลยว่าแบบอย่างน้อยนิดนึงว่ะนึกออกไหม ก็เลยโดนแม่งเข้าไปนะครับอันนี้เรื่องโดนแฮ็กผมจะเล่าเป็นคร่าวๆนะเล่าลัดๆนะครับผมไม่อยากลงรายละเอียดมากขนาดนั้นนะแต่เอาเป็นว่าตอนผมโดนเนี่ย Steam ผมมันขายของเอง Steam ผมมันขายของเอง แล้วผมก็ดูในมือถือผมเว้ยว่าเฮ้ยมันมีใครเข้ารหัสผมหรือเปล่ามันก็ไม่มีผมก็เลยนิ่งนอนใจไปนะครับเพราะผมก็ยังเข้ารหัสผมได้ผมยังเข้า Ubisoft ผมยังเข้าได้หมดนะครับผม จนกระทั่ง Facebook ผมโดนทั้งเฟซเลยนะผมโดนหมดเลยนะเว้ยตอนนั้นนะ Facebook ผมโดน UD นะครับผมแม่งเป็นภาษารัสเซียเว้ยชื่อกูเปลี่ยนเป็นรัสเซียหน้ากูโตขึ้นภายเป็น20 ปีข้างหน้านะครับมีหนวดมีเขา แล้วแบบ โดน มันพิมพ์ขายของอะไรกันไม่รู้อ่ะมันเหมือนเป็นบอทนะครับผมไม่มั่นใจนะโอเคไหมเป็นรูปภาพแล้วแบบมันคุยว่ามันส่งของมันขายของอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่มั่นใจตอนนั้นผมโดนผม เชี่ยแม่งคือเหี้ยอะไรวะโดนแล้วแม่งไม่รู้เว้ย แม่งกลัวแต่ผมดีที่แบบผมมีเพื่อนนะครับนี่คือข้อดีของผมเลยนะครับแม่งดีที่มีเพื่อนอยู่ช่วยนะครับเพื่อนเยอะเพื่อนดีนะครับผม เพื่อนก็เลยช่วยแบบเอ้ยช่วยแก้ Facebook อะไรให้เปลี่ยนรหัสเฟซอะไรเสร็จสับ Steam ผมก็เปลี่ยนนะครับพอผมโดนขายของไปผมก็เปลี่ยน แต่พอผมโดน Facebook เข้าไปเนี่ยผมกลัวแล้วผมกลัวว่ามันยังอยู่ในเครื่องผมหรือเปล่าผมเลยกดรีเครื่องไปเว้ย ผมเลยกดรีเครื่องพอรีเครื่องเสร็จปุ๊บประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ผมก็โหลดเกมกลับคืนมา เอาล่ะผมจะเข้าประเด็นแล้วนะ พอผมโหลดกลับมาเนี่ย ผมโหลด For Honor กลับมาก่อน ผมโหลดเกม For Honor กลับมาก่อน แล้วพอผมโหลด For Honor มาสิ่งที่เกิดขึ้นคือกูเข้าไม่ได้ ผมเข้ารหัสผมไม่ได้เว้ยผมเลยงงฮะ ตอนนั้นที่กูโดนแฮ็กไปกูยังเข้าได้อยู่เลยนึกออกไหมผมโดนที่ผมโดน Steam ไปผมยังเข้าได้อยู่เลย ผมเลยงงว่าเอ้าเชี่ยอะไรกูลืมรหัสเองหรือเปล่าวะเพราะผมดูใน อันนี้ผมดูในกล่อง จดหมายเมลเนี่ยก็ไม่มีเหี้ยอะไรนะเว้ยผิดปกติ นึกออกไหม แล้วพอกดลืมรหัสผ่านมันก็ไม่ส่งมาในเมลนี้เว้ย กูเลยแบบ เชี่ยเป็นอะไรวะนึกออกมายังนิ่งนอนใจอยู่แต่ตอนนั้นยังมีน้องผมอะ นั่งอยู่ในดิสด้วยนะครับมันก็คอยช่วยคอยอะไรนะ มันก็เลยบอกว่าลองไปดูในเมลขยะหน่อย ผมก็เลยลองเข้าไปดูเว้ย ผม save เป็นแบบเนี้ย แม่งเปลี่ยนรหัสกูหมดเลยเว้ย แม่งเปลี่ยนหมดเลยเว้ย แม่งเปลี่ยน Battle.net แม่งเปลี่ยน Riot แม่งเปลี่ยนแบบ Ubisoft เปลี่ยน Steam นึกออกไหมเปลี่ยน EA Epic กูโดนหมดเลยเว้ย ตอนนั้นคือกูแบบ โหเชี่ยแม่ง แต่ผมพยายามทำตัวแบบใจเย็นไว้นะครับไม่อยากให้คนรอบข้างมันตื่นตระหนกไปด้วยนะครับผมก็เลยแบบว่าก็ ค่อยลองดูแล้วกันนะโดนก็ อย่างน้อยก็ได้ Steam อยู่ตอนนั้น Steam ผมปลอดภัยนะครับผมเปลี่ยนทัน แต่ผมมาติดอยู่ตรงผมเลื่อนลงมาแล้วผมเห็น Riot กูแม่งแบบไอ้เหี้ย Riot กูก็โดนเหรอวะ Riot ของกู โอ้โหกูเล่น Riot มานานมากเลยเว้ย ผมเล่น Riot มา เล่นจริงจังอ่ะคือ2017แต่สารภาพตามตรงนะเว้ย Riot ของผมเนี่ย เล่นครั้งแรกก่อนเกม MOBA ทุกเกม นี่สารภาพเลยนะครับผม Dota 1ผมยังเล่นทีหลัง Riot นะครับ Dota 1ผมไปเล่นร้านเกมแล้วเพื่อนมันพาเล่นนะครับผมแต่ว่า Riot เนี่ยตอนนั้นผมจำได้ผมเห็นในโฆษณาแก๊งการ์ตูนมันก็การ์ตูนขับนี่แหละว่ามีแบบเกมไอ้สีฟ้าๆเนี่ยไอ้ตัว บักไลสีฟ้าๆน่ะมันอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปสู้กับโชแกตอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมผมก็เลยโหลดมาเล่นดูแล้วตอนนั้นน่ะไม่รู้จัก MOBA แล้วไม่รู้ว่ามุมกล้องแบบนี้มันสนุกยังไงนึกออกไหมผมก็เลยไม่ได้เล่นไป ผมมาเล่นจริงๆจังๆก็คือ ประมาณ8ปีที่แล้วนะครับเล่นจริงๆจังๆตอนนั้นนะ อ่ะแต่ ประเด็นอยู่ตรงนี้ Riot ผมโดนปุ๊บ กูช็อกไปสักพักหนึ่งเลยนะเว้ยพอ Riot โดนอะแบบ กูอยู่กับมันมานานมากอะอย่างที่บอก8ปีใช่ไหมผมซื้ออะไรมาเยอะมากดู เนี่ยผม เอา skin ให้ดูเนี่ยผมมีหลาย skin มากนะครับผมส่วนใหญ่ก็เปิดเอานะแต่แบบมันก็คือเล่นด้วยน้ำพักน้ำแรงนะโอเคปะ ผมก็เลยเข้า Discord ไปเว้ยตอนนั้น ผมเข้าไปดิสนี้แหละ ดิสเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมอาจจะเป็นคนที่แบบ เรียนไม่ได้เก่งนะเว้ยเล่นเกมก็ไม่ได้เก่ง ทำงานก็ไม่ได้ดีนะครับผมทำงานก็บางทีก็ช่วยๆใช่แต่แบบผมดีข้อหนึ่งคือผมมีเพื่อนนะครับผมมีเพื่อนที่คอยช่วยนะครับผมมีเพื่อนที่แบบว่า มันดีนะครับผม พอผมเปิดเข้ามาดิสนี้ปุ๊บ ผมนึกออกเลย ไอ้แทน ไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย ไอ้แทนเว้ย ไอ้เฮียแทนมันเคยโดนแฮ็ก Riot มาเหมือนกูเว้ย มันเคยโดนมาก่อนแต่ว่ามันขอคืนได้ผมเลยเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อย มันกำลังเล่นโดกระปองกันอยู่เลยเว้ยตอนนั้นน่ะนึกออกไหมมันก็แบบเฮ้ยโอเคลงมาช่วยกูลงมาแบบทั้ง5-6 คนน่ะลงมาช่วยปั๊บ มันก็บอกว่าเข้าไปในช่วยเหลือ Riot กดเข้ามา Riot ฝ่ายช่วยเหลือนะโอเคไหมแล้วก็ มาที่ส่งคำร้องขอแล้วก็ไปเกมที่เราโดนแฮ็ก นะ ผมจะ ช่วยเท่าที่ทำได้ด้วยนะครับสมมุติถ้าใครโดนแฮ็กนะครับถึงจะเล่าของตัวเองแต่ก็ไม่อยากให้คนโดนเหมือนผมนะ ก็กดกู้คืน Riot นะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้ แล้วก็บอกว่าบัญชีถูกแฮ็กนะครับการคุณสูญเสียการบัญชีคุณสูญเสียบัญชีได้อย่างไรอ่ะ นึกออกไหม ทีนี้เนี่ย ผมก็พิมพ์ไปหลายๆข้อไว้พิมพ์ไปจนผมมาติดอันแรกนะเว้ยผมมาติดที่ครั้งสุดท้ายที่คุณเข้าสู่ระบบไอ้เหี้ยแบบชิดจำไม่ได้ มันประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยตอนนั้นแบบมันเป็นช่วง Riot กำลังโง่อะนึกออกไหมผมเลยขี้เกียจเล่น แต่ผมดีที่ผมมีเพื่อนนึกออกไหมแม่งก็เข้าไปดูให้ว่า เอ้ยตอนที่แล้วมึงเล่นได้เล่นกับกูนึกออกไหมบักแทนเนี่ยบักแทนบักอาร์ตบักอินุตบักภูมิพี่ภูมิอะไรเนี่ยไปช่วย ก็เลยดูว่าเฮ้ยประมาณนี้ผมก็เลยโอเคคาดวันได้เขียนให้มันวันที่แบบใกล้เคียงที่สุดนึกออกไหมก็เขียนไป แล้วก็ พิมพ์ไปเรื่อยๆพิมพ์ไปเรื่อยๆจนผมมาสะดุดอีกอันหนึ่งตรงนี้เว้ย วันที่สร้าง account ครั้งแรก กูแบบไอ้เหี้ยกูแบบ account แบบ account Garena เหรอหรือว่า account ครั้งแรก Riot หรืออะไรตอนนั้นมันปวดหัวมากแต่ไอ้เหี้ยแทนอ่ะบอกเอ้ยมึงไปดูใน Gmail มึงเขียนคำว่า Riot เนี่ย มันจะมีคำว่า your Riot has been created คือเป็นวันแรกที่เรา สร้าง ID Riot ขึ้นมาโอเคไหมแล้วเราก็เขียนไปเลยว่าวันไหนนึกออกไหมดีตรงนี้ที่มีคนช่วยนะผมเนี่ยโอเคตอนนี้ก็แบบว่าโอ้ปวดหัวกันนะครับผมก็ดีที่เพื่อนมันช่วยนะครับผมก็พยายามผมไม่ได้แตกตื่นขนาดนั้นนะครับผมก็แบบเฮ้ยแล้ววันนี้ยังไงวะนึกออกไหมพยายามพูดให้ใจเย็นๆที่สุดนะครับผมเพราะว่าแบบเพื่อนจะได้ไม่ต้องสติแตกไปด้วยนะไม่ต้องมารับผลกรรมด้วย ก็เลย พูดใจเย็นๆ แต่ว่าผมจะเริ่มมาสติแตกตรงนี้เว้ย คุณเคยเติมเงิน RP หรือว่าคอยอะไร เข้าไปใน Riot ไหมผมตอบ yes มันบอกว่า สิ่งแรก skin แรก ที่คุณซื้อในเกม Riot คืออะไร ใน LoL คืออะไร กูแบบ ไอ้เชี่ยกูจะจำได้ไหมเนี่ยไอสัตว์กูแบบ จัดแม่ ใครแม่งจะไปจำได้ไผมันสิจำได้ว่ามันสิสื่ออย่างก่อนวะนึกออกไหม แบบมือทาบอกบอกว่าชิบหายแล้วอะตอนนั้นน่ะแบบ เชี่ยแล้วมันผมเพื่อนก็ไปดูเว้ยเพื่อนก็ไปดูแล้วก็บอกว่า มันดูไม่ได้ มันดูประวัติการซื้อของเพื่อนไม่ได้นึกออกไหม ก็เลยแบบ อู้เชยทำไงดีวะ ผมก็เลยนึกย้อนไป มันน่าจะเป็นเกฟ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเล่นเกฟนะครับได้มาครั้งแรกผมซื้อ skin เกฟร่าง Snow Day อะไรสักอย่างแต่ผมพูดตรง แม่งโคตรไม่แน่ใจเลย แต่สิ่งที่ผมแน่ใจผมแม่งจำได้ เพื่อนกูอีกแล้ว บักนัดมันเล่น LoL กับผมนะครับตอนนั้น2 คนนะ จากที่เพื่อนเล่นฮอนอยู่มันหนีมาเล่น LoL กับผมนะครับผม มันเติมเงิน ตอนนั้นน่ะ Blue Essence มันยังไม่ได้หาง่ายเท่าสมัยนี้นึกออกไหม แบบ ตัวละครมันหาได้ยากพอสมควร แล้วเพื่อนผมอ่ะมันก็เติมซื้อตัวละครที่มันอยากเล่นคือจิน แล้วเงินมันเหลือมันเลยบอกว่าอันนี้โมจิมึงอยากเล่นตัวอะไรเดี๋ยวกูซื้อให้ กูเลยจำได้เว้ยว่า แซก ตอนนั้นผมอยากเล่นแซกนึกออกไหมไอตัวยืดๆอ่ะผมเลยบอกมึงซื้อแซกให้กูแล้วกันจบๆนึกออกไหมก็เลย จำได้ว่า skin ที่กูซื้อครั้งแรกเนี่ยไม่รู้แต่ตัวละครตัวแรกที่ซื้อในเกมนี้คือแซกกูจำได้ ผมเลยพิมพ์ไปเลยเว้ยเนี่ยเห็นไหมคำพูดกูยังอยู่เลยนะเว้ย เนี่ยมันนานมากแล้วครับจำมันใช้ไม่ได้แต่ตัวละครแรกๆที่ได้รับน่าจะเป็นแซกครับผมเพื่อนซื้อให้เนี่ยคำกูหนังสือมันยังอยู่เลยนะเว้ย นึกออกไหมกูไม่ได้โมนะเว้ยแล้วแบบโอ้ปวดหัวมากเลยตอนนั้นแล้วแบบว่า email address ลิงก์ PayPal ไอ้เหี้ย PayPal กูไม่เคยลิงก์ PayPal โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแบบอู้ปวดหัวมากเชื่อตอนนั้น พอกูเห็นเนี่ย สติกูแตกเลย ตัวละครตัวแรกในเกมเนี่ยสติกูแตกแล้วผมก็เลยแบบว่า PayPal ก็เลยไปพิมพ์ดูใน Gmail เว้ย ผมก็เลยไปพิมพ์เชื่อ PayPal ปุ๊บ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  แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันแม่งก็เกิดขึ้นเว้ย สิ่งที่แม่งผมไม่เคยเจอ ซัพพอร์ตของที่ไหนบนโลกแม่งเป็นแบบนี้เลยนะเว้ย พอผมกด กลับมาหน้านี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ บิดแคปแม่งมาชูนิ้วโป้งเงี้ยผมอะ แล้วมันก็บอกว่า คุณได้รับ Gmail คืนของคุณแล้วยินดีด้วยนะครับขอบคุณที่ติดต่อ support Riot นะครับ กูแบบ ฮะ กูได้แล้วเหรอ เพราะว่ากูยังไม่ได้กดตกลงเลยนะเว้ย กูยังไม่ได้กดส่งนะเว้ย สาบานอันนี้สาบานคนในดิสเนี่ย ไปถามมันยังได้เลยกูเข้าไปถามมันยังได้เลยกูสาบานเลยนะเว้ย กูยังไม่ได้กดส่งเลย แต่ Riot แม่งทำงานแบบแม่งโคตรดีไอ้เหี้ยนี่กูชมเลยนะเว้ย กูชมจากใจจริงเลยนะเว้ยแม่งชูนิ้วโป้งให้กูรู้แบบกูเชี่ยกูรีบเปลี่ยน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 เลย นึกออกปะ ก็เลยลองมาเข้ารหัส L ดูนะเว้ย พูดผิดพูดถูกนะก็เลยลองเข้ารหัส L ดูปุ๊บโอเคเข้าได้ก็เลยแบบว่าเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยนี่ทีเนี้ยมึงก็ ทำล็อกรหัสหลายๆชั้นนึกออกไหมมันก็พาผมทำนะนึกออกไหม เนี่ยผมก็เลยเข้ามาได้ชื่อกูเนี่ยเห็นไหมผมชื่อ JOJIYA ช่องกูชื่อ JOJIYA ทุกคนเรียกกูว่าโจส่วนใหญ่เรียกว่าโจทั้งที่กูชื่อโมจิแต่ว่า นามสมมุติก็คือ JOJIYA เหมือนฮาร์ล็อกเกอร์คือพี่เอกใช่ไหม เนี่ย มันไม่ใช่กูไม่ใช่ JOJIYA มันเป็นแจ็คตอสเฮียอะไรไม่รู้777ไอสัตว์กูส้นตีนเฮียไม่รู้ของแม่งเนี่ยนึกออกไหมผมยังเปลี่ยนชื่อคืนไม่ได้นะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปดู skin ให้ผมskin แรกๆให้ดูนะกดตรงไหนวะตรงนะ skin แรกของผมมันไม่ใช่เกฟจริงด้วยเว้ย อันนี้น่าจะเป็น skin ที่ผมซื้อแต่ว่า skin ที่ผมแบบว่า อันนี้เนี่ยเปิดได้ skin แรกของผมคือลีโอน่านะเว้ยนึกออกไหม แต่ว่าตัวละครตัวแรกของผมมันคือแซก ไม่รู้ว่าดูได้หรือเปล่านะว่าประวัติการซื้อแชมเปี้ยนเนี่ยผมจำไม่ผิดน่าจะไม่ได้นะ นึกออกไหมแต่มันคือแซกแน่ๆเนี่ยก็คือสมมติถ้าผมพิมพ์ Riot เกฟไปเนี่ยก็คือว่าเอ้ยสโนเดย์เกฟไปก็คือผิดนะครับผมมันไม่ใช่นะครับผมตัวนี้มันลดราคาพอผมเห็นผมจำได้ตอนนั้นพูปาร์ตี้มอนโดมันลดราคาร้านค้าลับอะ มันลดราคาผมก็เลยซื้อมอนโดมาก่อนนึกออกไหม แต่ว่าถึงผิดก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่า Riot แม่ง โอ้โหพอกูเจอไปกูศรัทธาเลยอะ จริงอะกูศรัทธาใน support ของ Riot เลยอะ Epic support ห่วยแตกมากนะครับผมบอกเลย Epic support ห่วยแตกสัตว์นะครับผม เทียบกับ Riot ไม่ติดอะมึงนึกสภาพแบบตอนนั้นแม่งกำลัง down ๆอยู่เว้ยแล้วแบบว่า ยังไม่กดส่งแล้วมันบิดแค่ก็ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้ให้กูแล้วอะนึกออกปะ โอ้โหแม่งทำงานกันดีมากกูอยากจะ donate ให้เลยเว้ยผมไม่รู้ว่าใครช่วยผมนะเว้ยแต่เขาคงมีเงินเดือนอยู่แล้วล่ะนึกออกไหมผมเลยแบบว่า เชื่อน่าจะเติม skin L สัก กลับมาเล่นน่ะแล้วเติม skin L น่าจะซื้อดาเลียสักอันนึงอ่ะแต่กูไม่ซื้อไอ้ skin ซานอูซอแน่ๆนะไอ้เหี้ยอันนั้นเหี้ยเกินนะครับผมอันไหนเหี้ยก็ <laughs> อันไหนเหี้ยก็ต้องด่าไปนะครับผมแต่ว่าอันไหนดีคือกู ชมอ่ะ Riot นะครับผม แม่งคือ support ที่ดีที่สุดนะครับผมตั้งแต่ผมเคยเจอมาในชีวิตนี้เลยนะเว้ย เนี่ยพุ่งตรงนะเว้ย แม่งคือ support ที่แม่งอยากจะช่วยเหลือเราจริงๆอ่ะ เหมือนแม่งดูอยู่ตลอดอ่ะนึกออกไหม เพราะว่าผมทัก Epic ไปมันเพื่อนผมคนหนึ่งมีข้อมูลเยอะมันก็ยังไม่ได้ Ubisoft ทักไปได้คืนอยู่นะครับ Ubisoft นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่า Ubisoft ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าผม ผมทัก Ubisoft ไทยไปนะครับมันตอบอยู่นะครับผมต้องตอบต้องทักของไทยไปนะครับผมมีประมาณนี้นะครับผม ถามว่าบอกว่ามันเป็นอุทาหรณ์ไหมผมไม่ชอบพูดคำว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับผมมันเป็นความผิดพลาดของผมเองและคนอื่นคงไม่ผิดพลาดเหมือนผมมากนะครับผมแล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะไปทำกันนะครับผมการไป โหลดถึงโหลดเถื่อนอะไรมาเนี่ยนึกออกไหมผมก็ไม่ได้อยากทำเลยนะครับผม แล้วก็ ผมอยากแค่มาขอบคุณนะครับผมอยากมาขอบคุณเลยนะครับผมแม่งแบบไม่นึกว่าจะมีวันที่กูมาแบบว่าทำคลิปเกี่ยวกับ Riot ดีๆสักวันหนึ่งนะครับผมแต่แบบอยากขอบคุณจริงๆนะครับผมว่าใครเป็นคน ซัพพอร์ตคือใครอะไรยังไงแล้วแบบว่า มันดีจริงๆอ่ะผมอยากให้ทุกคนรู้เลยว่าถ้าใครโดนแฮ็กไปนะครับผม ลองมาทำตามที่ผมบอกนะครับผมอาจจะได้คืนนะครับผมว่ามีสิทธิ์ได้คืนสูงกว่าทุกๆแพลตฟอร์มค่ายบนโลกเลยนะครับผมพูดเลยนะครับผม ไอ้เหี้ยมันจะมีที่ไหนที่ยังไม่กดส่งแล้วมันฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้มานึกออกไหม นะครับผม ก็ขอบคุณทาง Riot มากจริงๆนะครับผมคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรช่วยได้ผมก็อยากจะช่วยนะครับผมลองคอมเมนต์ถามผมไม่ได้นะครับผมอะไรผมช่วยได้ผมก็จะช่วยนะครับผม ไปสำหรับวันนี้ก็ เบิร์ดคำซิวอลแล้วครับ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ Riot มากนะครับ